อ่ะทั้งสองคนน่ะเป็นคู่กรณีกันทั้งคู่เลย
ต่างกันนี่ไปอ่ะ
ไม่มี มันไม่มีใครแล้ว
อ๋อคือว่าพระอ้วนเนี่ยพักตรงนี้ แล้วก็พระอีองค์ที่องค์อยู่วัดทับชลวันเองไปห้างเลย
เราไปดูนะแหวนคนไหนที่องค์ไหน
เอออยู่ในวัดในวัดในวัด
อะไรเปล่า แล้วไปดูมีดยังไม่เจอ
ยัง
อ๋อพระเขาเก็บไว้
ทั้งหมดเลยรวมๆประมาณ10 ลูก อยู่วันเกิดที่22
อายุกำลังเช็ค ไปที่ส่ง
ชื่อมาหลายงงอยู่เลยในใบครึ่งอะไร
ชื่อมาหลายคน
เดี๋ยวให้เขาไปสอบ
ใครเป็นใคร
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาสอบชื่ออะไรเดี๋ยวก็มา
ตามดูหลังก็มา
อยู่ปริวาสทั้งหมดประมาณ55 ลูก
สองข้างในมีป่ะไปแล้วไปแล้ว
ย้ายไปแล้วเหรอ
ฮะไปแล้วเนี่ย โอเคละ
ยุ่งจับไปยุ่งจับไปจับไปจับไป
พูดตรงเลยเหรอ พระเมายาโยม
แล้ว
มีอะไรแทง
คุณโดนอะไรมา
มันเอามีดไล่ฟันผมเนี่ย
อันนี้
ถามโยมดูดิโหโยม
ตอนนี้เจ็บตรงไหนมั้ง
เนี่ยที่ว่าโดนแทงที่ว่าเนี่ยมันกดตรงนี้เพราะมันกดแทงกดลงไป
หายใจ
ใช้อะไรแทงอ่ะ
มีด
เหรอรู้ชื่อไหมคนแทงมันพระอะไร
พระ
ชื่ออะไร
เขาบอกชื่อปูพระปู
พระปู
ไม่หัวเขาเลยเขาเห็น อนามัยเขาบอกที่อนามัยที่อยู่นู่นเขาบอกว่ามันหักขาดแล้ว
ไปช้า
ไหม
การปล่อยมืออย่าปล่อยโอเค จับไว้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 
เดี๋ยวก่อน
จับไว้จับไว้จับไว้นะ
แค่นั้นเอง
จับรักไว้
ไป ลุงถอยลุงถอยผมลุงถอยผม
เคลียร์พื้นที่ดู เอาไว้
กันครับ เขาคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะอีกคนหนึ่งอะเสพม้าไม่ได้นอนหลายคืน
ใครพระปูนี่
พระปูเสพม้าจับตุดเยี่ยวเลยครับ
เดี๋ยวกันนะพระปูนะ
ครับ
พระปู
แล้วที่พระอ้วนกำลังปรงผมกำลัง
ปรงผมครับ
ย่องมันเข้ามาไงเข้ามาหน้า
แล้วก็เขามาคุยกัน อะไรนี่เกิดมีปากเสียงๆถือมีดมาเล่มหนึ่งแล้วทีนี้ก็เกิดคุยกันมีปากเสียง
เราต่อครับไปเรื่อย
คุยกันเรื่องอะไร
คุยกันเรื่องแซวว่าให้ไปนอนพระอ้วนบอกให้พระปูแซวพระปูว่าให้ไปนอนแล้วพระปูเข้าใจว่าหาว่า พระอ้วนว่าเขาขายม้า แต่ไม่ใช่พระอ้วนบอกพระปูว่าให้นอนบ้าง พักผ่อนบ้าง แล้วทีนี้พระปูก็คุยไม่รู้เรื่องพระปูก็ฟ้ามีดเล่มที่อยู่ที่ผมอะที่วางอยู่อะ เป็น2เล่มแล้วก็วิ่งไปแล้วก็เดินไปตั้งหลักบอกว่านับ1 ถึง 5ถ้าไม่กลับแล้วเขาก็วิ่งเข้ามา สองเล่มเลยอย่างนั้นเลย
เป็นแบบหนัง
ถ้ามีกล้องจะถ่ายดูเลย
เอามาไง
อย่างนี้เลย
เข้ามา
วิ่งเข้ามาใส่พี่อ้วน
ฟันเลย
ฟันแล้วก็ แบบว่ายังไม่โดนแล้วก็พี่อ้วนก็ฟ้าไม้ป้องกันตัวเองป้องกันตัวเองแล้วทีนี้มันก็หมุนกันไปหมุนกันไป พวกก็ถือมีดอยู่2เล่มก็ฟันเข้าหัวพี่อ้วน
มีอาการ
ก็ต้องเย็บอะครับหัวแหว่งครับ ศีรษะ